เรื่องย่อแสนรัก คุณนายเหมยตรงพาณิชย์ รักและเป็นห่วงลูกชายทั้งสามซึ่งได้แก่ รัก ระวี และรณากรมาก หวังจะหาลูกสะใภ้ดีๆ เมื่อทั้งสามเรียนจบ แต่รักกลับแอบไปเที่ยวซ่อง ตามคำชักชวนของเฉิน ลูกติดของเท่าแก่จิวผู้เป็นพ่อจากเมืองจีน จนทำให้รักติดโรค จนไม่ได้ไปสอบ เป็นเหตุให้ต้องเรียนซ้ำชั้น แถมรักยังไปทำจันแรมท้องและไม่ยอมรับผิดชอบ จนพ่อของจันแรมโกรธมาก จึงไปเป่าประกาศความเลวของรักที่โรงเรียนในกรุงเทพทำให้รักถูกไล่ออกทันที ในขณะที่ระวีพบรักกับราณี หลานสาวคนเดียวของคุณพิสมัยศัตรูตัวฉกาจของคุณนายเหมย ทั้งสองปลูกต้นรักขึ้นมาอย่างยากลำบาก ระวีต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักจนคุณพิสมัยใจอ่อน ยอมให้คบกับหลานสาว ซึ่งอุปสรรคเดียวที่ระวีต้องผ่านไปให้ได้คือ เปิดเผยให้คุณนายเหมยรู้เรื่องคนรักของเขา รักต้องรับจันแรมมาเป็นเมียแบบไม่เต็มใจ คุณนายเหมยจึงจัดการตัดปัญหาทั้งหมด โดยการส่งลูกชายทั้งสามไปเรียนที่เมืองนอก ราณีก็ตามไปเรียนพร้อมกับระวี ทั้งสองแอบคบกันต่อ โดยไม่รู้ว่ารณากรเองก็แอบรักราณีด้วย เกิดเรื่องที่บ้านตรงพาณิชย์อีกครั้ง เมื่อคุณนายเหมยพยายามจะให้จันแรมกินสมุนไพร เพื่อให้แท้ง กลับพลาดกลายเป็นหงหยกเมียของเฉินกินแทน ทำให้หงหยกแท้ง และไม่สามารถมีลูกได้อีกตลอดชีวิต ส่วนจันแรมเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วลูกเสียชีวิต ความเสียใจทำให้จันแรมสติหลุด มีอาการเพี้ยนเพี้ยน
ผ่านไปสี่ปีรักเรียนจบและกลับมาเมืองไทย ระวีแอบคบหากับราณีอย่างเปิดเผยทำให้รณกรเสียใจมากถึงขนาดยอมทิ้งการเรียนและกลับไทยมาพร้อมกับรัก คุณนายเหมยรีบจัดงานแต่งงานให้รักกับดวงพรและหวังให้รักดูแลโรงแรมแทงเฉินที่ตอนนี้กำลังมีบทบาทสำคัญอยู่ในโรงแรม แต่รักกับบริหารงานผิดพลาดจนขาดทุนมหาศาล คุณนายเหมยต้องเรียกระวีกลับมาคานอำนาจเฉินแทนระวีได้โอกาสยื่นเงื่อนไขว่าเขาจะทำตามที่คุณนายเหมยขอทุกอย่างหากคุณนายเหมยยอมรับหญิงสาวที่เขากำลังคบอยู่ คุณนายเหมยจำใจตกลงแต่เมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือราณีคุณนายเหมยพยายามขัดขวางแต่ยิ่งทำก็ยิ่งกลายเป็นเรื่องเพราะราณีไม่ใช่ผู้หญิงติ๋มๆเหมือนสะใภ้คนก่อน ราณีโต้ตอบคุณนายเหมยแบบสาวหัวนอกสมัยใหม่ทำให้คุณนายเหมยยิ่งเกลียดราณีหนักเข้าไปอีก เมื่อราณีเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ทำให้รณกรยิ่งเสียใจหนักจนไปคว้าโฉมชวีนักร้องจากบาร์มาเป็นสะใภ้แบบไม่ตั้งใจ เมื่อสะใภ้สี่แบบเข้ามาอยู่ในบ้านความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันแถมรักและรณกรยังสร้างเรื่องให้ต้องตามล้างตามเช็ดไม่ไหว เท่าแก่จิวที่มีโรครุมเร้ามาหลายปีจึงเสียชีวิต
โดยก่อนตายเท่าแก่จิวเขียนพินัยกรรมยกกิจการที่มีทั้งหมดให้ระวีช่วยดูแลให้เพียงคนเดียว เพราะต้องการให้ระวีช่วยรักษาดูแลทรัพย์สมบัติที่มีไว้ก่อน เท่าแก่จิวเชื่อว่าระวีจะแบ่งปันทุกคนอย่างเท่าเทียม ในยามที่รักรณกรและเฉินมีความสามารถในการดูแลและสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน รักโกรธมากหลังเปิดพินัยกรรม ถึงขนาดแยกตัวไปอยู่กรุงเทพและเปิดร้านเพชร เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขาเองก็เก่งไม่แพ้น้องชาย รณกรก็เบนเข็มไปเล่นการเมือง ในขณะที่เฉินเอาเงินที่เคยยักยอกเอาไว้ไปสร้างโรงแรมใหม่ และเปิดเป็นคู่แข่งกับโรงแรมของคุณนายเหมยเฉลย พินัยกรรมของเท่าแก่จิวได้เปิดฉากสร้างความสั่นคลอนของคนในครอบครัวตรงพาณิชย์เสียแล้ว ลำพังคุณนายเหมยเพียงคนเดียวจะดึงสายสัมพันธ์พี่น้องให้กลับมาดีได้ดั่งเดิมหรือไม่ ท่ามกลางการแข่งแย่งชิงดีของเหล่าสะใภ้คุณนายเหมยและราณีจะลงเอยแบบใดต้องติดตาม